โอ้ยอมาแล้ว โอ้ทำไม เออ ค้างเฉย วันที่สามเป็นที่เรียบร้อย อุ้ยใครเนี่ย ฮัลโหล ซูซาน สวัสดีฉันชื่อซูซาน เป็นเจ้าของ Emerald Farm อยู่ทางติดทางรถไฟ รอ ฉันถูก ขังอยู่ ไม่ใช่ ไม่เชิงขังมั้ง ฉันติดอยู่ที่นั่นคนเดียวมาตั้งแต่ที่โจจ้ามันทำให้เกิดไอ้แผ่นดินถล่ม อ๋อตรงนั้นปะทางขึ้นไปออนเซ็นนะ ฉันก็เลยแบบว่านะ เหมือนแบบว่า ติดเป็นโรคติดติดบ้านเกินไปหน่อย โอเค ฉันรู้สึกประทับใจมากนะ รู้สึกยินดีที่ได้พบเจอกับนาย Makeiro ครับผม เข้าใจนะ คือแบบอยู่บ้านแบบทั้งวันเป็นเวลาแบบไม่รู้กี่เดือนกี่ปีนี่แบบ ไม่คงเบื่อบ้านอะแบบ เป็นคนติดบ้านไปเลยอะ เออ มาแวะที่ Emerald Farm ได้นะ ถ้าว่างอะได้ครับ เดี๋ยวไปอยู่แล้ว ใครส่งจดหมายมา เคโร นี่มันน่าอายมาก ฉันทำกางเกงขาสั้นตัวโปรดของฉันหาย อ้าว เออ ที่ฉันบอกเนี่ย เพราะว่าฉันเชื่อใจนายนะ เกิดว่านายหามันได้แล้วก็เอามันมาให้ฉันแบบว่า เงียบๆแบบอย่าให้ใครรู้ ส่งกันให้แบบว่า secret secret เนาะ ฉันจะให้เงินนายอย่างดีเลย จาก ท่านเลวิส เอ้า เลวิส ทำกางเกงขาสั้นตกที่ไหนเนี่ย What the heck โห ลืมไปเลย เราต้องรดน้ำโคตรเยอะเลยนี่ว่า แม้งเอ่ย ให้ตายเถอะ อุ้ย ผมลืมไปเลยอะ ตรงนี้มันจะถึงปะวะ โอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่ถึงแน่เลย แต่นี้มันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉันต้องคราฟเพิ่มอีกอันหรือนี้ เออ เราก็ไม่มีด้วยอะ ฉะนั้นควรคราฟเพิ่มอีกอันนึง ห้าสิบไม้ หนึ่งโค แล้วก็ยี่สิบไฟเบอร์ อ่าฮะ ไฟเบอร์ โค เรียบร้อย thank you ตั้งไว้มันตรงนี้แล้วกันนะ ไป เดี๋ยวรดน้ำก่อนเนาะ แล้วเราไปแช่ออนเซ็นกันดีกว่าครับ จะได้มี energy ไปทำอย่างอื่น ไป เรียบร้อย energy ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกัน ไปแช่น้ำแล้วก็เตรียมตกปลาเฮ้ยทักทายน้องแมวก่อน ไปไปไป เราไปแช่ออนเซ็นกันสักหน่อย อุ๊ย ของป่า เก็บมา อุ๊ย ของป่า เก็บครับ เก็บให้หมด เนี่ย เปิดแล้ว เฮ้ย อะไรวะนี่ cutscene อีกแล้ว ฮัลโหลคลิน สวัสดี โอ้ว่าไง Makeiro ครับ มีอะไรหรือ เลวิสจ้างฉันมาให้ขุดไอหินยักษ์นี่ เรียกได้ว่าต้องใช้แรงมหาศาลเลยทีเดียว แต่ปัญหาคือ วัตถุดิบเนี่ย มัน ที่ต้องใช้มันมีไม่พอสิ แล้วก็มันหายากด้วย โอเค ใช้อะไรเหรอ ช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ นายจะช่วยฉันงั้นเหรอ โอ้ช่างใจดียิ่งนัก มาเจอกันที่บ้านฉันนะ แล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ที่ต้องใช้กัน ครับ ก่อนเลยวะ เลี้ยวแร่วัตถุดิบดิเฮ้ย มันคือตรงไหนอะตะกี้ เดี๋ยวนะ อุ้ย นี่คือฟาร์มของซูซานนั่นเหรอ โคตรใหญ่ Holy shit เดี๋ยวก่อน ตะกี้มันคือตรงไหน อ๋อ มันคือตรงนี้เปล่า เฮ้ย ของป่าเพียบ โอ้ย นี่อะไร อ๋อ น่าจะเป็นพวกหลุมศพ ไหนมันคือตรงนี้ปะ ไอ้ยะ มันบังทางอยู่ว่ะ เดี๋ยวค่อยแล้วกันครับ เราแช่ออนเซนก่อน ปึ๊บ ไป เออว่ะ ผมว่าผมต้องลง mod สำหรับออนเซนให้มัน สวยๆ งามๆหน่อย อันนี้มาดูแบบว่าธรรมดาไป ต้องลงให้มันแบบสวยงามจัดๆ แล้วเดี๋ยวเราออนเซนเสร็จปุ๊บ เราไปหาคลิน หาคลินเสร็จเราจะไปตกปลากันครับผม เรียกได้ว่าไม่รู้จะทำอะไรอย่างอื่นแล้วนอกจากตกปลา เอาให้แบบเวลตกปลามันอัพจนเต็มไปเลยดีไหมให้แบบเวลสิบไปเลย หน้าแบบฤดูหนาวจะได้แบบว่ามีอะไรทำได้ ถ้าแบบเวลตกปลาสูงเราจะได้แบบว่าตกปลามันทั้งวัน นี่เรียบร้อยเต็มโคตรไว easy ครับผม ไป อึ๊บ หาคลินต์ เอ้า ยังไม่ทันหาคลินต์เลย เจอนี่ก่อน ฉันน่ะการันตีได้เลยว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ท่านเมเยอร์ เออ แต่ว่านะ มอริส บ้านของโรบินอ่ะมันถูกกระทบไปด้วยหินหลังจากที่ไอ้พวกแผ่นดินถล่มนั่นมันถูกกำจัดแล้วอ่ะ อ้าว ซูซานตกใจกับเสียงระเบิดนั่นมาก แล้วก็เธอไม่ได้ ได้ข้อมูลเลยว่า จากทีมงานจัดการหินนั้น เอ้า มันไม่บอกเลยเหรอ ทุกอย่างอยู่ในขั้นตอน เอ้าเดี๋ยว เมื่อกี้รูปมอริสมันยังเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่เลย ทำไมจู่ๆกลายเป็นรูปแบบนี้อีกแล้วว่า สงสัย mod มันยัง bug ๆอยู่นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทุกอย่างอยู่ภายใต้การคำนวณ ไม่ต้องเป็นห่วงท่านเมเยอร์ แล้วไอ้พวกขยะจากโจจ้าที่อยู่เต็มแม่น้ำล่ะ มอริส นายว่าไงฮะ วิลลี่เนี่ย นักตกปลาประจำเมืองเราเนี่ย บอกว่าตกปลาแล้วได้แต่อีซีดีจากโจจ้า แล้วก็ไอโคล่าทั้งนั้นเลย เออ จริง พูดจริงมาก อืม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย มันกำลังพูดถึงกฎหมายหรืออะไรเนี่ย บรรทัด ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง อะไรของโจจ้าเนี่ยฮะ โจจ้า operation ในที่เมือง Stardew Valley เนี่ย เอ่อ are fully compliant with the law เอ้า เอา มันถูกจัดอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่แล้ว แต่กฎหมายเองคือการเอาขยะไปทิ้งตามแม่น้ำอะนะ คือยังไงวะ fuck อ้าวสวัสดี Makeiro เออ ฉันก็กำลังนะ พูดคุยกันอยู่เนาะ เออ มันดูเหมือนทะเลาะกันมากกว่านะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะมอริส โหยหมอนี่หน้าหมันไส้ว่ะ อะไรมีอะไรอีก มองหน้าเหรอ โจจ้านะ พยายามจะทำสิ่งที่สวยงามและยิ่งใหญ่ให้กับ Stardew Valley วัดจริงเหรอ มันขึ้นอยู่กับเวลานะ ที่เราจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับโจจ้าได้ เนี่ย รูปภาพมันชอบสลับไปสลับมา ไม่เข้าใจเหมือนกัน นานแบบนานเกินนะผมแม่งจะทำอะไรแล้วผมลืมแล้วเนี่ย แม่งคุยนานจังวะ ไอ้บ้า เรามาหาคลินต์ คลินต์ไหน แม่ง cutscene อีกแล้วดิ โอ้ my god holy shit my goodness ว่าไงคลินต์โอ้ ว่าไง Makeiro โทษทีนะ เออฉันไม่ได้ยินนายเพราะว่าเสียงไอ้เตาเผานะ โอ้ เสียงเตาเผามันดังขนาดนั้นเลยแหละ ฉันต้องการ coal แล้วก็อิริเดียมในการสร้างระเบิดขั้นรุนแรง เพื่อจะทำลายไอ้หินก้อนนั้นได้ อือหือ นายน่าจะเอามันมาได้ใช่ไหม เออ ผมว่าผมก็ทำได้แหละ เออ ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน ยังไม่ทันตอบเลย อ่า อย่าลืมเช็ค journal นะสำหรับไอปริมาณที่ต้องใช้โอเคครับ journal ดูซิ ใช้เท่าไหร่ โอ้ my god มีอิริเดียมยี่สิบหรือก็ coal ยี่สิบ coal เนี่ยมันหาได้ง่ายๆอยู่แล้วอิริเดียมเนี่ยนะ ฉันมีพอไหมเนี่ย ช่างมันครับ เราเก็บหอยตกปลากันต่อดีกว่าอึ๊บ ฉันมี อุ๊ย โอ้โห เดี๋ยว ได้แต่ขยะ อะไรวะเนี่ยใส่เบ็ดไป โอ้ my god โจจ้าเอ้ย เนี่ยเพราะเองเนี่ย เห็นไหม มันมีแต่แว่นตา มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ my god ปากบอกทำภายใต้กฎหมาย ของแม่ง เลอะเละเทะรุงรังไปหมดไอ้บ้า ครับ ตกปลายาวๆกันเลยดีกว่าวันนี้ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่ มานี่ดีกว่า ชืบ เออ โคตรไว บอกเลย ตรงนี้โคตรไวแน่นอน My God จะจะจะโอ้โหย เราเด้อ ปึ๊บ พอดี พอดีเพะ จัดไป เฮ้ยยะ วันนี้จะเจอ Legendary อีกไหม เจอนี่คือแบบเต็มเต็มพร้อมฟัดกับมันแล้วนะ มา เออ กวนตีนอยู่นะตัวนี้ กวนตีนนะเนี่ย เอ้ย มาดิ มาดิ เออ โอ้โห นึกว่าจะขึ้น อันนี้นี่ขึ้นละ ลงอีก โอ้ ขึ้นอีก อะไรของมันวะเนี่ย มา นิ่งๆหน่อย สวย เฮ้ย Starfish โอเค จัดไปครับ แม็กซ์ ไม่ถึง ให้ตายเถอะ โอ้ my god มันมาอีกแล้ว Holy shit no oh my อือหือ โคตรโฉด ไม่ทันตั้งตัวเลยตะกี้ มันมาอีกแล้ว เอื้อ ไอ้บ้าเอ้ย โห สองรอบติด ฉันจะไปทำได้ไหมเนี่ย ไอ้บ้า เฮ้ย มาอีกปะเนี่ย ผมไม่มาเฉยเลย ไอ้บ้าเอ้ย ผมถ้ามันมาถึงแล้วมันขึ้นขนาดนั้นใครจะไปสู้มันได้ ฮะ ฮะ มาถึงแล้วมันดีดแบบ อุ๊บ ถามจริง กวนเกินนะ อื้อหือ มันอยู่ไม่ได้ โอ้จ้าโอ้ ซีวีอีกแล้ว เวลาก็จะสามทุ่มเข้าไปแล้ว น่าจะได้อีกสามตัว เดี๋ยวมันจะดึกเกิน อ๋อ ขออีกสามตัว สามตัวเท่านั้น จะมาใหม่ เราสามารถเอาของพวกแบบ ที่มันมีแสงไฟมาตั้งแถวนี้ได้ไหม รู้สึกมันมืดๆไงไม่รู้เลย เราเอาแบบว่า ไอ้ทอชมาแปะได้ไหม อุ้ย เกือบจะเพอร์เฟกต์อยู่แล้วเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย ฮาริเบิร์ต ปึ๊บ แม็กซ์ มันน่าจะเอามาตั้งได้นะ ผมคิดว่า ผมคิดว่านะ ไม่งั้นแบบมันมืดเกิน แถวเนี้ย มืดจัดๆเลยอะ ต้องทำอะไรสักอย่าง ว้า Give me Give me Give me the fish เออ โอ้ ไม่เอาละ ช่างแม่ง ให้แต่ซีวีดว่ะ ไอ้บ้าเอ้ย กลับบ้านกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นแวะไปหา โซเฟียก่อน เฮ้ยแต่สี่ทุ่มแล้ว โซเฟียเข้าบ้านแล้วมั้ง ล็อกแล้วแน่เลย นั่นไง แย่จัง ไม่เป็นไร กลับบ้านก็ได้ ปุ๊บ ไหน ดูสิ โอ้โห เดี๋ยวเราต้อง นี่อีกนี่หว่า ฉันลืมไปว่า ยังมีสิ่งที่ให้ทำอีก เพียบเลย แต่วันนี้พอแค่นี้ก่อน เอานี่ขาย ขายให้หมด เฮ้ย ขาย ขาย อันนี้เก็บไว้ เอาไว้ทำ seaweed spice berry เก็บ เฮ้ย มีแล้วนี่หว่า ถ้างั้นก็ขายครับ ขายมันให้หมด seaweed เก็บไว้ นี่ทิ้ง เอ seaweed เก็บ อันนี้เก็บ เอ ห้าทุ่มแล้ว โอ้ my god เฮ้ย มีเมนูอาหารไหมอ๋อ ดูไปแล้ว เอ้ย ไม่ได้จะกด โอ้ย ไอ้บ้า พรุ่งนี้ฝนตกไหม พรุ่งนี้แดดเปรี้ยงเหมือนเดิม โอ้ย รดน้ำอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย เงินเยอะอยู่ เงินเยอะอยู่ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ ไหนดูซิ ปึ๊บ วันนี้มีอะไรไหม เฮ้ย นี่ซ่อมเสร็จแล้ว เอ้ย อัปเกรดเสร็จแล้ว X โอ้ พรุ่งนี้ก็ ขาดนี่อยู่ดี โอเค ช่างมัน เอ่อ ปึ๊บ มา รดน้ำก่อนครับผม อันดับแรก เพื่อความสวยงามชีวิต จุ๊บ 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 เรียบร้อย แล้วเราก็วันนี้ผมวางแผนไว้แล้วครับว่าอยากทำอะไร เราจะไปหาคลินต์เราไปเอาไอของที่เรียกว่า Steel Axe มานะครับผม ไอ้แล้วเราก็จะไปทุบไอ้นี่กันเพื่อความสะใจ ไปเอา Hardwood เอามาสร้างบ้านเอามาคราฟอะไรได้เยอะครับผม โคตรของดีบอกให้ แต่ก่อนอื่นไปแช่ออนเซ็นก่อนดีกว่า เออ มันไปที่เหมืองปะโอเคปึ๊บ let's go แช่ออนเซ็นอืมก็เดินอ้อมไกลอยู่นะ วับไปบ้านเผลอๆใกล้กว่ามั้งเนี่ย เรียบร้อยเต็มแล้ว พอนะครับ เราไปตัดไม้กัน อยู่ตรงแถวๆนี้เลยโคตรโคตรลึก ไป นี่ตรงนี้ครับผม จุ๊บ ทุบได้แล้วโว้ยมา easy ครับงานนี้ โคตรสุดยอดโอ้ยทำไมมันทุบนานจังอะ เฮ้ยอะ โอ้ my god เดี๋ยวผมลืม มันมี monster ต้องไปเอาดาบมาด้วย ไม่งั้นสู้บ่ได้ และยิ่ง map พอลง mod นี่ บอกได้เลยว่า map น่าจะมึนงงกว่าเดิมครับ ผมยังไม่เคยเข้าไอ้ Secret Wood แบบโดยที่ มี mod เลย ถ้าแบบเก่ามันนิดเดียวเท่านั้นครับ ไม่มีอะไรเลย แต่พอมี mod นี่ผมว่ามันต้องแบบ ยิ่งใหญ่อลังการแบบโคตรเวอร์ มันต้องแบบโคตรขั้นสุดยอด ไปดูซิ Let's see มันมีอะไรใหม่ๆบ้าง ลง mod ขนาดนี้แล้วมันต้องมีอะไรให้มันแบบยิ่งใหญ่สุดยอดตาตาบ้างสิ มันจะมีแค่นี้ไม่ได้ ชึบ ทุบเองก่อนเลย อุ้ย ติดคีย์ทีเดียวตาย โคตรแรง อุ้ยอุ้ย ติดน้ำมันเนือก จุ๊บ ขึ้นบนหรือล่างก่อนดีปะ เอิม เราขึ้นบนก่อนดีกว่าแล้วกันครับ ไอ้ยาคุยทำไมมันกว้างจังอะ เฮ้ย มันจะกว้างไปแล้วนะ เฮ้ยอะ เรามาทางนี้ก่อน เออ ตันแล้วมะ น่าจะตันแล้วแหละตรงเนี้ย มันคงไม่มีทางลับเนาะ แบบเดินอะไรไปได้อย่างเงี้ย โอเค ไม่น่ามี ไม่ โอเค ไม่น่ามี โอเคดีละ ขี้เกียจเดินไกลไกล แล้วนี่คืออะไรอีก อุ้ยอะ เอ้ย มอน มอน ตบมอนก่อนครับ จุ๊บ จุ๊บ อะเจาะ อุ้ย ทุบบโดน มีบันไดด้วย โหแมปแม่งสวยจัด ไม่อยากเชื่อ เอ้ย สลามไต่บันไดอะนะ What the heck แล้วนี่คืออร่อย อ๋อ มันเชื่อมกันอยู่ดีนี่ว่าโธ่ ไม่เป็นไร ตรงนี้มันก็ โอ้โห มันเชื่อมตรงนี้เลย ตามนั้น เราทุบนี่ก่อน ปึ๊บ เก็บให้หมด โอเค ตรงนี้มีอะไรไหมโห เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเป็นแบบเขาวงกต What What is this เอาทุบไม่ได้ เอา เอาไปทางนั้นยังไงอะ อ๋อ มัน นี่เราต้อง เออ เล่นเขาวงกตนี้ใช่ไหม อือหือ ได้เลย ได้เลย โอเค ได้เลย นี่ไง อันนี้คือ Old Master อ๋อ อันนี้มันที่เอา ไอ้นี่ใส่เข้าไปแล้วมันจะ ไอให้ Stardrop มาครับ เราต้องปลูกอะไรสักอย่าง มันต้องมีทางลัดอะไรสักหน่อยเปล่า ไม่มีเลยอ่ะ ไม่รู้แต่ตรงนี้ลงได้ ตรงนี้ไปไหนอะ เอิ่ม ฮัลโหล ไปได้เปล่า มันดูเหมือนจะมีทางลัดให้ไปได้เลยอะเนี่ยมันดูแบบ เหมือนเหมือนมันมีเส้นทางอะ ทำไมอะ ต้องมีสักทางที่ไปได้ดิครับ เอาหน้าจุ่มแล้วนะนี่เอาหน้าจุ่มแล้ว ก็ยังไปไม่ได้หรือว่าทางนี้ก็ไม่ใช่ ไปทางไหนอะ เอ้า มันต้องมีทางลัดสิ หรือมาจากด้านล่าง ไปดูก่อน ผมว่ามันต้องมีครับ มันต้องมี ยังไงก็ต้องมีแน่ๆ เชื่อมั่น ต้องเชื่อมั่น ปึ๊บ Killing ฆ่าให้หมด ฆ่ามันให้หมด เฮ้ย mahogany seed ของดี สุดยอด ทุบ ทุบ นี่มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ มันต้องไปได้ดิ มันต้องไปได้สิ นี่ไง เอ้ย เฮ้ย ต้นอะไรอะ Red Baneberry What the heck มีแค่นี้เหรอ ไม่ได้แล้ว อ้าว จบกัน อ่ะ เอออันนี้โผล่มาไหนวะ หืม Where is this เดี๋ยวนะ อ๋อ มันคือไอ้ป่านี่ โอเค โอเค งั้นไหนๆก็มาแล้ว แวะเก็บของป่าหน่อย ชึบ โอ้เพียบ บอกเลยว่าเพียบ ของป่าคือเพียบครับ ไม่มีอะไรแบบอิ่มอร่อยไปมากกว่านี้อีกแล้ว โคตรสุดยอด กลับไปก่อนดีกว่า ไม่น่ามีอะไรแล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน โอ้ยอุ้ย โดนตีเฉย โอ้เข้ามาทีหนึ่งได้สามสิบสี่ คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะ แล้วเราไปทางนั้นได้เปล่า ทุบนี่ไม่ได้ไม่ได้ อยากไปทางนั้นไม่ได้เลยล่ะ คือแบบ ผมมั่นใจเว้ยมันต้องมีทางลับอะไรสักอย่างแน่ มันมันจะโล่งๆแบบนี้แบบ ไม่ได้ดิ โหไม่มีจริงดิ โถ่เอ้ยอุตส่าห์คาดหวัง อยากมีอะไรที่มันน่าสนใจน่าสนใจหน่อย ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรสักอย่างเลย อันนี้เก็บได้ เอ้าเก็บได้เฉย มันคืออะไรก็ไม่รู้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน ทำไมกันครับเนี่ย ฮัทายา กลับบ้านกันดีกว่า ถ้างั้น เร็วกลับบ้าน ดึกแล้วสองทุ่มสองทุ่ม ชึบ อุ๊ย เฮ้ยยา ความจริงบ้านเรามันนี่ไง มันมีนี่อยู่ ทุบให้หมดครับ เอา hardwood มา เอามาให้หมดเลย เรียกได้ว่า โคตรของดี เออว่ะ greenhouse อยู่ตรงนี้ด้วย อยากเปลี่ยนที่ greenhouse เหมือนกันนะ อยู่นี่แม่งเดินไกลๆเลย มันไกลเกินนะ เดินลงมาสล่างเชียว ไม่เป็นไรครับ เวลายังเหลือเฟือสามทุ่ม เราทุบ นี่ให้หมดก่อน โอเค เคลียร์ทางด้วย สวย นี่ทุบให้หมด เพื่อ hardwood yeah baby เอามา สุดยอด เอา ชิบหาย จู่ๆก็มีหินขวางทาง จบกัน โอเค ไม่เป็นไรครับ ค่อย เก็บของ แล้วก็อันนี้เราเก็บ ไว้สักอย่างละนิดอย่างละหน่อย เอ๊ะ ที่เหลือก็น่าจะเอาขายได้ละมั้ง เอาสลัมเก็บไว้ครับ ที่เหลือก็ขายให้หมดเลย ขาย ขายให้หมดอะ แล้วเราก็ เฮ้ย เอานี้ไปปลูกดีกว่า ปลูกไว้ตรง ปลูกไว้นี่แหละ ง่ายดี เอาปลูกไม่ได้เหรอ เอา ตรงนี้ปลูกไม่ได้อะ ทำไมอะ ต้องปลูก ปลูกพื้นที่แบบนี้เท่านั้นเลยแหละ โอเค ไม่เป็นไร ช่างมัน ปลูกเลยครับ เข้านอน เข้านอน โอเค แวว ถ้างั้นวันนี้เราจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี โชคดีเจอกันครับ อุ๊ย โอเรชเวลห้า เอาเลยดี นี่ดีกว่า